จังหวัดจันทบุรีร่วมกับชมรมคนรักเสียงเพลงจันทบูรณ์ครับจัดคอนเสิร์ตชาวจันทร์รวมใจเทิดไท้องค์ราชินีขึ้นนะครับเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2554 ครับที่โรงแรม KP แกรนด์อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนายธีรเทพศรียพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนางชุลีศรียพันธ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีได้นำหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจประธานชมรมกลุ่มพลังมวลชนร่วมงานคอนเสิร์ตชาวจันทร์รวมใจเทิดไท้องค์ราชินีเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2554 หารายได้ในการจัดทำตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประดับอัญมณีเพื่อทูลเกล้าถวายในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 โดยการแสดงคอนเสิร์ตครั้งนี้มีศิลปินนักร้องรับเชิญระดับแนวหน้าของประเทศร่วมร้องเพลงจำนวนมากอาทิสุเทพวงศ์คำแหงมนูญเทพประธานทิพวรรณปิ่นพิบาลรุ่งฤดีแพ่งผ่องใสเทพชัยอัยราและดาวใจภัยจิตท่ามกลางแฟนเพลงที่เข้ามาร่วมงานเป็นจำนวนมากเนื่องจากถือเป็นคอนเสิร์ตเทิดพระเกียรติครั้งยิ่งใหญ่ที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีและความสามัคคีของชาวจันทบุรี นอกจากนี้ยังมีนักร้องกิตติมศักดิ์จากจังหวัดจันทบุรีที่เป็นหัวหน้าส่วนราชการและตัวแทนองค์กรภาคเอกชนนักธุรกิจร่วมร้องเพลงหลายท่านด้วยอีกทั้งยังได้ร่วมร้องเพลงยอดฮิตในอดีตกับศิลปินที่ตนเองชื่นชอบอย่างใกล้ชิดเช่นเพลงเกิดมาพึ่งกันเพลงบ้านเราของสุเทพวงศ์คำแหงและเพลงพรหมลิขิตเพลงใต้ร่มมลุลีของรุ่งฤดีแพ่งผ่องใสครับ